ผีขอส่วนบุญ คุณหมิวเล่าว่า พอดีเมื่อวานเพิ่งได้ฟังเรื่องผีมา เห็นว่าสนุกดีเลยจะเล่าให้ฟังค่ะ คือเราไปทำเล็บมา เลยได้ฟังเรื่องเล่าจากพี่เดียช่างทำเล็บ พี่แกเล่าว่าเมื่อสองปีก่อน แกไปนอนค้างโรงแรมต่างอำเภอ เพื่อรอเข้าไปวัดบวชชีพราหมณ์ถือศีลช่วงเช้ามืด แกไปกับแฟนและกับน้องที่สนิทกันอีกหนึ่งคนรวมเป็นสามคน ระหว่างเดินทางเป็นเวลาค่ำแล้วค่ะ ช่วงก่อนเข้าตัวอำเภอแกมองเห็นมีคนจะข้ามถนน เลยบอกแฟนให้ชะลอรถ พี่ปาล์มช้าๆหน่อย แต่แฟนก็ยังขับปกติ แล้วหันมามองหน้าแกแบบงงๆ เหมือนสงสัยว่าอยู่ๆบอกให้ขับช้าลงทำไม แล้วแกก็พูดอีก พี่ปาล์มได้ยินเดียพูดไหมคะ บอกให้ขับรถช้าๆ มีคนจะข้ามถนนไม่เห็นเหรอ เท่านั้นแหละ แฟนแกหันมามองหน้า แล้วบอกว่า อะไรอะเดีย ไม่มีใครนะ แกเลยหันไปถามน้องอีกคนด้านหลังว่า แกเห็นไหม ผู้หญิงชุดขาวลายหัวใจสีแดงกำลังจะข้ามถนน น้องบอกว่า หนูไม่เห็นนะคะ หลังพูดจบ ทั้งคันคือเงียบกันหมด สักพักจะเข้าเมือง เจอไฟส่องทางเริ่มสว่างแล้ว เลยพูดขึ้นว่า เออสงสัยเมื่อกี้ตาฝาดไปเอง แต่ทุกคนก็ยังดูหวั่นๆ เพราะว่ารู้ว่าพี่เดียแกมีเซนส์ ส่วนตัวแกก็เก็บความสงสัยไว้ในใจ แต่ยังไม่จบค่ะ หลังจากเข้าเช็คอินที่โรงแรม ทุกคนก็อาบน้ำเตรียมนอน เพราะต้องรีบตื่นแต่เช้า พี่เดียนอนกับแฟนเตียงใหญ่ ส่วนน้องที่มาด้วยกันนอนเตียงเล็กข้างๆ โดยเปิดไฟห้องน้ำทิ้งไว้ เพื่อให้มีแสงสว่าง เผื่อใครอยากจะลุกไปเข้าห้องน้ำกลางดึกค่ะ นอนไปนานเท่าไหร่แล้วไม่แน่ใจ จนพี่แกรู้สึกตัว เลยพลิกตัวออกด้านนอก เพื่อเปลี่ยนอิริยาบถ แต่สายตาแกเหลือบไปเห็นผู้หญิงผมยาวหยิก กำลังนั่งกอดเข่าคุกคู้อยู่ข้างๆ เตียงตรงฝั่งแกนอน แกลองหลับตาแล้วลืมตาเพ่งดูใหม่อีกครั้ง ก็ยังเห็นผู้หญิงคนนั้นนั่งอยู่ที่เดิม แต่ด้วยความที่แกเห็นอะไรแบบนี้บ่อยอยู่แล้ว เลยไม่ค่อยได้กลัว เมื่อรู้แน่ชัดว่าไม่ใช่คนละ แกก็เริ่มค่อยๆหันกลับมาทางแฟน แล้วนอนคลุมโปงต่อ ด้วยความที่แกผมยาวตรง เวลานอนจะวาดผมขึ้นด้านบน เพื่อที่จะไม่ให้ผมพันกันระหว่างนอน แล้วก็สอดมือเข้าไว้ใต้หมอน แต่พอสอดมือเข้าไป มือก็สัมผัสได้ถึงเส้นผมยาวหยิกย้อยสักๆ อยู่ใต้หมอน และรู้ว่าไม่ใช่ผมแกแน่ๆ เพราะมันหยิกค่ะ ส่วนผมแกตรง แกเลยดึงมือกลับ พอจะเคลิ้มๆอีก ก็ได้ยินเสียงเด็กคุยหัวเราะ แต่จับใจความไม่ได้ พี่แกเลยเริ่มโมโห เพราะนั่งรถมาก็เหนื่อยมาก แถมยังต้องตื่นแต่เช้ามืด แกเลยคิดในใจว่า จะไปก็ไปนะ พรุ่งนี้จะทำบุญไปให้ ถ้ายังมารบกวนจะแช่งแล้วนะ จบความคิด เสียงเด็กก็หายไป และได้นอนยาวจนถึงเช้า พอตอนเช้าเช็คเอาท์ออกมา ถึงสังเกตเห็นว่าโรงแรมที่แกพักอยู่ อยู่ข้างวัด รั้วติดกันเลย แถมห้องที่แกนอนเมื่อคืน ยังตรงข้ามกับเมรุเผาศพ ปล่องเมรุอยู่เลยห้องแกขึ้นไปแค่นิดเดียว เท่านั้นล่ะค่ะ รู้เลยว่าทำไมถึงเจอจัดหนักจัดเต็มขนาดนี้ หลังจากได้ทำการบวชนุ่มขาวห่มขาว แกก็แผ่เมตตาและอุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณผู้หญิงและเด็กๆที่เห็นทั้งหมดตลอดสามวัน เพราะแกเชื่อว่าวิญญาณจะรับรู้ได้ว่าใครที่กำลังจะไปทำบุญเลยมาปรากฏร่างให้เห็นเพื่อจะขอส่วนบุญค่ะ